เก็บใส่เลยอาเดียนแถวนึง และ ว่าสด หยก เรายังไม่มีอะไรมากินใช่ไหมหยก
กินหมูปิ้งไปแล้วตอนเช้า อันนี้เสร็จแล้วยกไปไว้ไหน
อันนั้นก็เอามา
ให้เขาคนละกล่องคนละกล่อง
อันนั้นก็ได้นั่นน่ะ
โต๊ะอันนั้นโต๊ะเขา
ไม่เขาไม่ใช้แล้ว
เอาเหรอ สวยไหมคะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยว เอาสีเหลืองใส่เอาสีเหลือง
มีสีใช่ไหม
เอาหรอก มา เธอทำไมเราไม่มีจินตนาการเลยวะ
เออ
ไอ้ที่เฮ็ดไว้ก็จะไปตัดใหม่ดีๆเด้อ
เนี่ยคือตรงไหน จินตนา
ตกไปเฮ็ดแบบฉันคือเก่า
อืม ฝั่งอันนี้มันต้องเอาฝั่งเรียบขึ้นนะ อันนี้มันเป็นทางก้นมัน สุดปลายต้องอย่างนี้
ไม่ค่ะขายนี่คือของก็จะเอาตอนนั้น แต่ไม่มัวอะไร
ยายแม่นี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่ที่หม่อง
แม่นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาบอกถนนเส้นใด กสิบ่อันนี้คุณบอกกสิบ่เรียบคลองสองคุณบอกหม่องเฮาอยู่คุณบอก เออ
อันร้านกะเพราที่เขาเคยกิน เส้น หมูกรอบมันชื่ออิหยัง ร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
อันมองได้มองตัวพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่ะบอก
ก๋วยเตี๋ยวน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ว่ากะเพราหมูกรอบมันแซ่บ
ที่นั่นบอก
คือร้านนี้
โอ้มันเลิกไปแล้ว
เจ๊ จะสั่งข้าว